คอสเพลย์ที่รัก พาร์ท 4 ต่อไปก็ถึงเวลาของผู้โชคดีในวันนี้นะครับ มีเพียงคนเดียวเท่านั้น กล่องขนาดใหญ่ถูกส่งขึ้นมาด้านบนเวที เดี๋ยวผมจะให้น้องซากุระเป็นคนจับฉลากผู้โชคดีในวันนี้นะครับ พูดเสร็จกล่องใบนั้นก็ยื่นมาตรงหน้า ผมค่อยๆล้วงมือลงไปในกล่อง พร้อมกับแผ่นกระดาษแผ่นหนึ่งและส่งต่อให้พิธีกร เสียงดนตรีดังขึ้นสร้างจังหวะความตื่นเต้นให้กับทุกคน และเมื่อเสียงนั้นสิ้นสุดลง พิธีกรก็ค่อยๆกางกระดาษแผ่นนั้นออก แล้วอ่านชื่อนั้นทันที และผู้โชคดีในวันนี้ก็คือ เสียงดนตรีดังขึ้นอีกรอบ ขอแสดงความยินดีกับคุณวรเดชด้วยนะครับ สิ้นเสียงประกาศของพิธีกรทุกคนก็ต่างหัวเราะทันทีเพราะไม่ใช่ตัวเอง แต่ไม่รู้ทำไมพอผมได้ยินชื่อนั้นกลับรู้สึกหายใจไม่ทั่วท้อง วรเดชสำหรับผมนั้นคือเพื่อนสนิทที่ผมรู้จักดี แต่บางทีอาจจะไม่ใช่คนเดียวกับที่ผมคิด ตอนนี้สมองกำลังคิดไปต่างๆนานาเพื่อหวังว่าจะไม่ใช่ไป แต่คำตอบกลับมายืนอยู่ตรงหน้าผมแล้ว ไอ้ไป แนะนำตัวเลยครับ พิธีกรยื่นไมค์ให้มันทันที สีหน้าของมันตอนนี้ดูจะดีใจมากเป็นพิเศษ และยิ่งไปกว่านั้น มันคอยหันมามองผมอยู่ตลอด ไม่สิ มองอีกร่างในตัวของผมมากกว่า แม้ร่างจริงผมจะชอบมัน แต่สำหรับตอนนี้ ไปมันกลับชอบอีกร่างของผม ทุกอย่างมาดูยุ่งเหยิงเกินไปหมด แต่ถึงยังไงผมก็ไม่อาจหนีความจริงนี้ไปได้ สวัสดีครับ ผมไปครับ มันแนะนำตัวอย่างเรียบง่าย ดูท่าคุณจะดีใจเป็นพิเศษเลยนะครับ เพราะเห็นคุณยิ้มตั้งแต่เดินขึ้นมาแล้ว ได้ทีพิธีกรก็เอ่ยแซวทันที ก็นิดนึงครับ คือก่อนหน้านี้เราเคยได้คุยกันนิดหน่อย แต่พอมาวันนี้ไม่คิดเลยว่าจะได้เจอกันอีก ก็เลยดีใจเป็นพิเศษหน่อยครับ มารีบอธิบายให้พิธีกรและทุกคนได้ฟัง เกิดเสียงหัวเราะไปทั่วอีกครั้ง เมื่อได้ยินเรื่องที่มันเล่า แบบนี้เขาคงเรียกว่าพรหมลิขิตแน่ๆเลยถูกไหมครับ ได้ทีพิธีกรก็ร่วมสนุกกับเรื่องเล่านั้นด้วย ว่าแต่คุณไปมีอะไรจะบอกกับซากุระหรือเปล่าครับ มีครับ ไปหันมามองผม คือผมไม่รู้ว่าคุณคือใคร แต่สิ่งที่ผมอยากจะบอกให้คุณได้รู้ก็คือ คุณน่ารักมากนะครับ ผมรู้ว่ามันพูดออกมาจากใจ แต่ถ้ามันรู้ว่าเป็นผม มันจะยังพูดเหมือนเดิมอีกไหม สุดท้ายผมก็ได้แต่ฝืนยิ้มให้มัน ก่อนจบกิจกรรม ผมกับไปก็ถ่ายรูปคู่กันก่อนที่ผมจะเข้าสู่ด้านหลังเวที เบลมายืนรอผมทันทีเมื่อพิธีกรประกาศจบกิจกรรมนี้ และไม่ต้องรอพูดอะไร เบลก็พอดูออกว่าผมกำลังเป็นยังไง เธอดึงผมเข้าไปในห้องแต่งตัวทันที โอเคไหมเบียร์ แม้จะรู้คำตอบอยู่แล้ว แต่เบลก็เลือกที่จะถาม ใครก็ตามที่เห็นหน้าผมก็คงพูดได้คำเดียวเลยว่า ผมไม่โอเคเลยในตอนนี้ แม้แต่จะยิ้ม ผมยังยิ้มไม่ออกเลย เบล ผมดึงร่างบางเข้ามากอด ปล่อยความอ่อนแอออกมาจนหมด ทุกอย่างมันจบแล้ว ต่อจากนี้จะไม่มีผมในร่างซากุระนี้อีกแล้ว ผมจะได้กลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมๆอีกครั้ง และต่อจากนี้ ผมจะต้องเดินหน้าไปด้วยตนเอง อย่าคิดมากนะ ผมได้แต่ปล่อยความอ่อนแอออกมา พอรู้สึกดีขึ้น ก็ค่อยๆเปลี่ยนสภาพตัวเองจากชุดคอสเพลย์กลับมาเป็นเบียร์คนเดิมที่ทุกคนรู้จัก ไปล้างหน้าก่อนไหม เราจะได้กลับบ้านกัน เบียร์คงเห็นสีหน้าผมไม่ค่อยดี แถมตาก็ยังบวมนิดๆ พอร้องไห้ เจอกันด้านนอกนะ ผมเดินเข้าห้องน้ำหวังล้างหน้าทันที แต่ในนั้นผมกลับเจอใครบางคนที่ไม่คิดว่าอยากอยู่ในสถานที่แห่งนี้ ไปหันมามองผมอย่างแปลกใจที่มาเจอผมที่นี่ มันรีบปิดก๊อกน้ำและเดินมาหาทันที อ้าว เบียร์ มางานนี้ด้วยเหรอ สีหน้ามันดูแปลกใจมากที่ได้เจอผมที่นี่ แต่หน้าผมเนี่ยสิ แทบจะซีดเป็นไก่ต้ม เพราะเจอมันเนี่ยแหละ เมื่อกี้เห็นกูบนเวทีป่ะ โคตรเจ๋งอ่ะ เดินขึ้นไปถ่ายรูปคู่กับน้องซากุระด้วยอ่ะ มันยิ้มอย่างมีความสุข แต่มันจะรู้ไหมว่านั่นคือผมเอง แต่เสียดายว่า กูคงไม่ได้เจอเขาอีกแล้วอ่ะ งั้นเหรอ ผมแกล้งทำเป็นสนใจ และรีบไปล้างหน้าทันที ตอนนี้สิ่งที่ผมอยากทำมากที่สุดก็คือ การออกไปจากตรงนี้ให้เร็วที่สุด พอใบหน้าโดนความเย็นของน้ำเข้ากระทบ มันก็ทำให้ผมกลับมาสดชื่นได้อีกครั้ง แต่ผมก็ไม่มีเวลามากขนาดที่จะสำรวจใบหน้าตัวเองให้มากนัก ขอแค่ให้รู้สึกโอเคขึ้นกว่าเดิม ผมก็พอแล้ว กูไปก่อนนะ เบลรออยู่อะ ในจังหวะที่ผมกำลังเดินผ่านมันไป กลับถูกมือหนาของมันรั้งเอาไว้ เดี๋ยวก่อนสิวะ ขนตามึงแปลกๆว่ะ ในจังหวะที่ผมกำลังงงอยู่นั้น ไปก็ฉวยโอกาสเอามือมาจับขนตาผม และสิ่งที่ติดมือมันกลับไป คือขนตาปลอมที่ผมคิดว่าถอดออกหมดแล้ว นี่มึงใช้ของแบบนี้ด้วยเหรอ ฟังดูก็รู้ว่ามันแปลกใจกับของในมือมันมาก เบลมันมาขอให้กูเป็นหุ่นแต่งหน้าให้มันน่ะ สงสัยกูคงลืมมาออกอ่ะ มึงนี่ก็แปลกเนอะ ให้พี่ตัวเองจับแต่งหน้า พูดเสร็จมันก็หัวเราะออกมา ถ้าเป็นกูนะ กูคงหนีไปนานแล้ว เออ ใช่ กูก็อยากจะหนี หนีไปจากตรงนี้ หนีไปจากคนตรงหน้าผมในตอนนี้ ยิ่งอยู่นาน ผมก็ยิ่งรู้สึกไม่ปลอดภัยมากขึ้น กลัวว่ามันจะรู้ความจริงเข้า มึงว่าอะไรนะ ไม่มีอะไรหรอก กูไปก่อนนะ ผมไม่อยากพูดอะไรให้มากกว่านี้ และรีบขอตัวไปทันที ด้านหน้าประตูทางออก เบลกำลังยืนรอผมอยู่แล้ว ในมือของเธอนั้นเต็มไปด้วยสัมภาระที่ใช้ในกิจกรรมวันนี้ และยิ่งไปกว่านั้นยังมีกระเป๋าของผมรวมอยู่ด้วย หนักไหมอ่ะ พูดเสร็จก็เอากระเป๋าตัวเองมาสะพายและช่วยยกของบางส่วน นึกว่าไปตกส้วมตายและ สุดท้ายผมก็ไม่พ้นโดนเบลบ่นที่หายไปนาน ช่วยกันถือเลย หนักจะตายอยู่แล้ว ให้เราช่วยนะ เสียงนั้นไม่ใช่ผม หากแต่เป็นไปที่เดินตามผมมา มือหนายังกระเป๋าใบใหญ่ไปถือ โดยที่พวกเรานั้นยังไม่ได้อนุญาต แต่ไม่ใช่แค่ใบเดียว มันดึงกระเป๋าของผมไปช่วยหิ้วด้วยอีกใบ มึงยังไม่กลับอีกเหรอ ทีแรกก็ว่าจะกลับแหละ แต่เผอิญเห็นพี่น้องคู่นี้หิ้วของกลับบ้านกันไม่ไหว ก็เลยอยากมาช่วยอ่ะ พูดเสร็จมันก็กระชับกระเป๋าเล็กน้อย ไปดิ กลับบ้านกัน ผมหันไปมองเบลตาปริบๆ ดีเหมือนกัน จะได้ไม่ต้องหิ้วของหนักๆ สุดท้ายเราสามคนก็ต้องกลับบ้านพร้อมกัน ใช้เวลาไม่นานพวกเราก็มาถึงบ้าน ป้ายื่นกระเป๋าคืนให้เบล โดยมีผมคอยช่วยอยู่ข้างๆ ขอบคุณนะที่อุตส่าห์มาช่วยเราอ่ะ เบลเอ่ยขอบคุณจากใจ ไม่เป็นไรเบล เรื่องแค่นี้เรายินดีช่วยอยู่แล้ว มากกว่านี้เราก็ยินดีจริงไหมเบียร์ พูดเสร็จก็หันมามองผม มึงว่างปะ กูขอคุยด้วยหน่อยสิ ก็ว่างนะ ว่าแต่มีอะไรเหรอ ไปคุยที่อื่นได้ปะ คืออยากคุยกับมึงแค่สองคนน่ะ เบลมองหน้าผมมันอยากรู้ด้วย แต่พอความต้องการของมัน สุดท้าย ผมก็เลยต้องพามันขึ้นห้องนอนของตัวเอง แน่นอนว่าที่นี่เป็นพื้นที่ส่วนตัวอยู่แล้ว ดังนั้นจึงไม่ต้องกลัวว่าใครจะไม่ได้ยินอย่างแน่นอน เดี๋ยวกูไปเอาน้ำมาให้นะ พอพ้นขอบประตูก็เจอกับเบลที่ยืนจ้องตามไม่กระพริบ จ้องหน้าแบบนี้มีอะไรหรือเปล่าเนี่ย ก็มีนะ เบลกอดอกทันที ตกลงเพื่อนเบียร์อยากคุยเรื่องอะไรเหรอ ถึงอยากคุยกันแค่สองคนน่ะ ความจริงไม่ใช่เบลแค่คนเดียวที่สงสัยหรอก ผมเองก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน ยอมรับว่าผมตามมันไม่ค่อยทันจริงๆ มันคิดหรือทำอะไร ผมไม่เคยอ่านออกสักครั้ง แต่มีมันเท่านั้นที่อ่านความคิดของผมออกเกือบทั้งหมด อย่าเพิ่งถามเลย เรายังไม่ได้คุยอะไรกันสักคำเลยอะ อ้าวเหรอ เห็นเข้าห้องไปตั้งนานนึกว่าคุยกันแล้วอะ แม้จะพูดแบบนั้น แต่ผมก็แค่เคลียร์พื้นที่ให้ห้องมีพื้นที่มากกว่าปกติ พอกันออกไปนั้น ผมทำห้องรกไว้ซะจนเก็บแทบไม่ทัน ไม่มีอะไรหรอก ถ้าไงเราขอตัวไปน้ำให้มันกินก่อนนะ ได้ ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่เบลคนเดียวที่อยากรู้ คนฟังเองก็อยากรู้เหมือนกันใช่ไหมครับ ถ้าอยากรู้ว่าพวกเขาคุยเรื่องอะไรกัน ต้องคอยติดตามได้ในตอนต่อไปนะครับ เราเจอกันตอนหน้านะครับ